เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่น เอื้อสังคมประชาทั้งสิ้น มีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนัก
เฮากู้คนมีสิทธิ์กำหนดอนาคตของท้องถิ่น ด้วยการไปใช้สิทธิ์เลือกคนดี
เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายงาน
มีความสามารถ และพร้อมจะนำพาท้องถิ่นเฮา
ต้องรับแจ้ง
สู่ความเจริญ ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม
อนามัยพร้อมไปทุกคราเมืองนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชมไกล
2564 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเจ๊า ถึง 5 โมงแลง
เทศบาลคือบันไดของการปกครองตามครรลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย
ร่วมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีตำบลเวียงตาล
เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ
โดยพร้อมเพรียงกัน ทุกเสียงคือพลัง
ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ
ยับยั้งสิ่งผิด ใช้เสียงใช้สิทธิ์ สุจริตเที่ยงธรรม
แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้น รวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญ เทศบาลนี่จึงสำคัญ จงพร้อมกันคอยร่วมมือ